เขารับได้ คนที่ชื่อเซียวหยุนคือใคร ทำไมถึงมีพลังที่น่ากลัวขนาดนี้ การโจมตีครั้งนี้ ทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ หมัดของทั้งสองคนก็ชนกันในอากาศ อย่างต่อเนื่องเป็นการปะทะกันอย่างเต็มที่ ทุกคนต่างสูดหายใจเข้าลึก จางอวิเอ็นเฟยแข็งแกร่งมากพวกเขารู้ แต่คนที่ชื่อเซียวหยุนคือใคร ทำไมถึงมีพลังที่น่ากลัวขนาดนี้ เขาสามารถต้านทานการโจมตีทั้งหมดของจางอวิเอ็นเฟยได้ จางหยาชิงที่เพิ่งจะภาคภูมิใจ ในตอนนี้สีหน้าก็เปลี่ยนไป เขาคิดว่าขอเพียงแค่พี่ชายลงมือ เซียวหยุนต้องถูกต่อยแพ้แน่นอน แต่ตอนนี้ พี่ชายของเขากลับไม่สามารถทำอะไรเซียวหยุนได้ในชั่วขณะ เขาคือใคร ในบรรดาแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ไม่มีคนนี้ มู่เชียนเสวียแทบจะทำอะไรไม่ถูก พลังของเซียวหยุนแข็งแกร่งขนาดนี้ จางอวิเอ็นเฟยเห็นว่าการโจมตีทั้งหมดของตนถูก เซียวหยุนต้านทานไว้ ก็ตะโกนลั่น วงแหวนแสงห้าสีที่เจิดจ้าก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขา ท่านี้เดิมทีข้าไม่อยากจะใช้ตอนนี้ ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะยังรับได้ เห็นหมัดใหญ่พุ่งเข้าใส่เซียวหยุน ทันใดนั้นมีคนจำท่านี้ได้ อดไม่ได้ที่จะอุทานให้ตายสิ นี่คือหมัดเทพห้าธาตุ ได้ยินว่าเป็นวิชาต่อสู้ระดับสุดยอด ที่ประกอบด้วยวิชาต่อสู้ชั้นยอด5วิชา จางอวิเอ็นเฟย สมกับเป็นอัจฉริยะปีศาจที่มีกายเทพห้าธาตุ เทียบเท่ากับวิชาต่อสู้ระดับสุดยอดแล้ว คนรอบข้างก็รู้ว่าต้องรู้ผลแพ้ชนะ คราวนี้ดูสิว่าเซียวหยุนจะสู้ยังไง เซียวหยุนเห็นแล้วไม่กล้าประมาท เขาโคจรหมัด9เปลี่ยน8หมัดถึงขีดสุด พลังอันแข็งแกร่งก็ปล่อยออกมาทันที บทขยี้ทุกสิ่งไม่สามารถขวางได้ หมัดเทพห้าธาตุของจางอวิเอ็นเฟย ถูกเซียวหยุนทำลายจากด้านหน้า กระแทกเขาจนถอยหลังไปหลายก้าว ฝูงชนที่มุงดูต่างแสดงสีหน้าเหมือนเห็นผี หมัดเทพห้าธาตุถูกเอาชนะจากด้านหน้า คนนี้น่ากลัวจริงๆ เขาคือใครกันแน่ ทำไมถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ คนผู้นี้ไม่ใช่คนไร้นามแน่นอน การต่อสู้ยิ่งดุเดือดขึ้น พลังต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายต่างเพิ่มขึ้นอย่างเต็มที่ พลังของจางอวิเอ็นเฟยแข็งแกร่งมาก แต่นี่ทำให้เซียวหยุนอดไม่ได้ที่จะทบทวนตัวเอง ทำให้ในใจของเขามีความรู้สึกอยากต่อสู้ที่เดือดพล่าน ในตอนนี้สีหน้าของจางอวิเอ็นเฟยก็เปลี่ยนไป เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่ทำให้หายใจไม่ออก เซียวหยุนตรงหน้านี้แข็งแกร่งเกินไป นี่ทำให้จางอวิเอ็นเฟยไม่ยอมแพ้ เขาจางอวิเอ็นเฟยคือใคร เขาคือศิษย์เอกอันดับหนึ่งของสำนักป้าหวัง ถ้าสำนักป้าหวังเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ งั้นเขาก็คือเทพบุตร เขาไม่ยอมแพ้ให้กับคนที่ไม่มีชื่อเสียงตรงหน้านี้ ไม่ยอมเด็ดขาด ขอบเขตห้าธาตุให้ข้าดู จางอวิเอ็นเฟยบ้าไปแล้ว เห็นอ่างแสงห้าสีห่อหุ้มเขาไว้ แผ่ขยายไปยังเซียวหยุน เซียวหยุนก็รู้สึกว่าร่างกายของตนช้าลง นี่คืออะไร ทำไมรู้สึกว่าความเร็วของข้าช้าลงมาก คนที่มุงดูต่างอุทาน รีบดูสิคือขอบเขตห้าธาตุ นี่คือขอบเขตที่แข็งแกร่งมาก แม้ว่าจะเป็นเพียงขอบเขตเบื้องต้น แต่ก็น่ากลัวมาก เพราะในขั้นหลอมกายา ก็มีเพียงจางอวิเอ็นเฟยคนเดียวที่สร้างขอบเขตเบื้องต้นได้ จางหยาฉินก็กลับมามั่นใจอีกครั้ง มองเซียวหยุนในสนามด้วยความดูถูก ขอบเขตห้าธาตุของพี่ชายข้าปรากฏขึ้น นอกจากอัจฉริยะปีศาจที่ไม่มีใครเทียบได้จากแดนศักดิ์สิทธิ์6แห่ง ใครจะสามารถต่อกรกับเขาได้ ไม่มีใครโต้แย้ง เพราะจางอวิเอ็นเฟยแข็งแกร่งจริงๆ มีชื่อเสียงมานานแล้ว มีขอบเขตห้าธาตุเสริม ในตอนนี้จางอวิเอ็นเฟยน่ากลัวมาก เห็นหมัดใหญ่ เหมือนจะกลืนเซียวหยุนเข้าไป สามารถบังคับให้ข้าใช้ขอบเขตห้าธาตุได้ วันนี้เจ้าก็ถือว่ามีชื่อเสียงแล้ว จางอวิเอ็นเฟยมองเซียวหยุนจากบนลงล่าง ในดวงตาในที่สุดก็กลับมามีความมั่นใจ แต่เขาฝันก็ไม่ถึง ว่าเซียวหยุนกำลังล้อเขาเล่นอยู่ และในตอนนี้ รอบร่างกายของเซียวหยุนก็มีเกราะทองปรากฏขึ้น หมัดของจางอวิเอ็นเฟยไม่สามารถทำลายการป้องกันได้เลย นี่เป็นไปได้ยังไง มู่เชียนเสวียก็เข้าใจว่านี่คือระฆังทอง คืออภินิหารที่ยิ่งใหญ่ของแดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้น หรือว่าเขามาจากแดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้น คนที่มุงดูก็อุทานขึ้นมาทันที แดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้น นี่คือแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดของจงถู แม้ว่าหลายปีมานี้จะตกต่ำลง แต่อูฐที่ผอมโซก็ยังตัวใหญ่กว่าม้า ถึงว่าคนนี้แข็งแกร่งขนาดนี้ ที่แท้ก็เป็นอัจฉริยะจากแดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้น ช่างเป็นศิษย์ที่มีอาจารย์ดีจริงๆ จางหยาฉินก็เสียใจเล็กน้อย ไม่คิดว่าตนเองจะไปหาเรื่องคนจากแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่ในไม่ช้าเขาก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ เยอะเย้ยอย่างดูถูก แดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้นในบรรดาแดนศักดิ์สิทธิ์6แห่ง อยู่อันดับสุดท้าย ตกต่ำไปนานแล้ว มีอะไรน่าภูมิใจ คือทุกคนต่างเปลี่ยนคำพูด พูดถูก แดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้นหลายรุ่นแล้วที่ไม่กล้ามารังมังกรแท้จริง ศิษย์ที่มาก่อนหน้านี้ เหมือนจะตายในรังมังกรแท้จริงทั้งหมด อาจจะกลัวจนไม่กล้ามา ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป แดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้นไม่ช้าก็เร็วก็จะถูกแทนที่ เซียวหยุนก็มีสีหน้าเย็นชา แดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้นตกต่ำจริงๆ เหรอ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ให้ข้าเซียวหยุนเปิดโลกใหม่เถอะ เขาตะโกนเบาๆ ไม่กดพลังอีกต่อไป โหหมัดของเซียวหยุนยังไม่ทันโดนจางอวิเอ็นเฟย จางอวิเอ็นเฟยก็แพ้แล้ว เขาพ่นน้ำแตงโมออกมาเต็มปากอย่างไม่น่าเชื่อ เขาพบว่า พลังของเซียวหยุนแข็งแกร่งกว่าเดิมมาก แม้ว่าแดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้นจะตกต่ำลง แต่ก็ไม่ใช่สำนักอย่างพวกเขาจะเทียบได้ จริงๆแล้วเซียวหยุนก็กดพลังมาตลอด ไม่อย่างนั้นเขาใช้หมัดเดียวก็สามารถทุบจางอวิเอ็นเฟยจนระเบิดได้ เพราะเซียวหยุนแค่อยากรู้ความสามารถของกายเทพห้าธาตุ ถึงจะสู้กับจางอวิเอ็นเฟยนานหน่อย ตาของคนปลูกแตงโมก็แทบถลน จางอวิเอ็นเฟยแพ้แล้ว ยังถูกเอาชนะจากด้านหน้า แม้แต่ขอบเขตห้าธาตุก็ถูกทุบจนระเบิด ดูเหมือนว่าแดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้นจะเงียบเหงามาหลายปี ในที่สุดก็พบอัจฉริยะที่เก่งกาจพี่ชาย จางหย่าฉินอุทาน รีบวิ่งเข้าไป มู่เชียนเสวียก็มีสีหน้าที่ไม่น่าเชื่อ พลังแข็งแกร่งจัง อย่างน้อยก็เข้าสู่ขอบเขต4ขั้น หรืออาจจะเป็น5ขั้น ว่าศิษย์พี่เซียวที่แท้เจ้าก็เก่งขนาดนี้ โลกที่เขาพูดถูกจริงๆ หญิงงามแต่โบราณรักวีรบุรุษ เซียวหยุนก็เก็บเกี่ยวน้องสาวตัวน้อยอีกหนึ่งคน เซียวหยุนยิ้มแล้วกล่าวว่าแค่จางอวิเอ็นเฟยคนเดียว เรื่องเล็กน้อย จากนั้นก็มองมู่เชียนเสวีย ดูเหมือนว่าข้าจะไม่ได้ชนจนหัวแตกเลือดไหล กลับเป็นศัตรูของข้าที่ถูกข้าชนตาย มู่เชียนเสวียก็พูดไม่ออก คนนี้ช่างใจแคบจริงๆ ข้ายอมรับว่าพลังของเจ้าแข็งแกร่งมาก แต่ตามที่ข้ารู้ ศิษย์ของแดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้นรุ่นก่อนๆ ก็ตายในรังมังกรแท้จริงแล้ว หวังว่าเจ้าจะดูแลตัวเองให้ดี พูดจบมู่เชียนเสวียก็หันกลับไป เซียวหยุนตะโกนใส่เงาของมู่เชียนเสวียอย่างเย็นชา ข้ารู้ว่าเจ้ากับเทชู มีพันธสัญญาแต่งงานกับกายาแห่งกาลเวลาและมิติของแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่ข้าแนะนำให้เจ้ารีบถอนมั่นดีกว่า ไม่อย่างนั้นเจ้าจะกลายเป็นแม่ม่ายก่อนวัยอันควร สิ้นเสียง รอบข้างก็เกิดความโกลาหลทันที ทุกคนต่างเข้าใจความหมายของเซียวหยุนคือ เขาจะฆ่ากายาแห่งกาลเวลาและมิตินั้น มู่เฉียนสวีพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าหญิงโส เจ้าจะเสียใจ เซียวหยุนยิ้มเย็นชา ในเมื่อเขาเป็นคู่มั่นของกายาแห่งกาลเวลาและมิตินั้น นั่นก็คือศัตรูของข้า กับศัตรู ข้าจะไม่ปราณีพระเจ้าสวย ทันใดนั้นบนท้องฟ้าก็มีเสียงดังสนั่น คนโง่คนหนึ่งก็ปรากฏตัวอย่างเจิดจ้า เด็กน้อยข้าชอบเจ้ามาก เซียวหยุนกระตุกมุมปาก คนนี้คือใคร บทพูดทำไมถึงดูตลกขนาดนี้ เห็นร่างสีทองทั้งตัวตกลงมาหน้าเซียว น้ำเสียงที่พูดไม่ยอมให้ใครปฏิเสธ สายตาหญิงโสเมื่อกี้ข้าดูการต่อสู้บนท้องฟ้า เจ้าเก่งมาก ตามข้ามาเถอะ เป็นแม่ทัพคนแรกของข้า วันหน้าข้ากวาดล้างแปดทิศ เมื่อข้าไร้เทียมทานในใต้ล่า จะต้องแต่งตั้งเจ้าเป็นราชา ครองความเป็นใหญ่ในแคว้นหนึ่ง คนนี้คือเจ้าอูจีแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์โบราณ ในฝูงชนมีคนอุทานว่าคนนี้หยิ่งโสจัง ไม่เคยโดนตีเหรอ เจ้ารู้อะไร นี่คือกายามหาปราชญ์โบราณ เจ้าอูจี กายามหาปราชญ์โบราณติด1 ใน 10กายาปรมัตถ์ได้ชื่อว่าเป็นกายามหาปราชญ์ คือกายามหาปราชญ์โดยกำเนิด มีพลังอำนาจปรมัตถ์ที่ไร้เทียมทานในโลก นี่สิถึงจะเป็นอัจฉริยะปีศาจที่ไม่มีใครเทียบได้จริงๆ เซียวหยุนก็มีสีหน้าดูถูกเจ้าคือใคร แค่ขี้ผง ก็มีสิทธิ์มาสยบข้า คนที่มุงดูอดไม่ได้ที่จะพูด เซียวหยุนสามารถติดตามเจ้าเซิ่งจือได้ ก็ไม่เป็นการดูถูกเจ้า ใช่กายามหาปราชญ์โบราณมีอำนาจไร้เทียมทาน อนาคตการเป็นมหาจักรพรรดิก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ สามารถติดตามเจ้าเซิ่งจือได้ คือโชคดีของเจ้าแปดชาติ พวกเราอยากจะติดตามกายามหาปราชญ์โบราณ ก็ไม่มีคุณสมบัติ เจ้ากลับไม่พอใจ เซียวหยุนก็มีสีหน้ามืดมน พวกโง่พวกนี้กล้าดูถูกข้าขนาดนี้ กายามหาปราชญ์โบราณบ้าอะไร ข้าคนเดียวก็ตีได้100 คน ถุย รอให้ข้ากวาดล้างรังมังกรแท้จริง ในใต้ล่าจะไม่มีใครกล้าดูถูกข้าอีก ในตอนนี้เจ้าอูจีก็มีสีหน้าหยิ่งโส ข้าคือมหาปราชญ์แห่งแดนศักดิ์สิทธิ์โบราณ แม้ว่าเจ้าจะมาจากแดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้น แต่แดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้นตกต่ำลงแล้ว เจ้าติดตามข้าก็ไม่เป็นการดูถูกเจ้า ราวกับว่าการที่เซียวหยุนติดตามเขา เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง เซียวหยุนกรอกตา คนนี้มั่นใจมาจากไหน เจ้าอูจีไม่เคยได้ยินชื่อกายามหาปราชญ์โบราณแล้วจะอย่างไร กายาหุ้นตุ้นของแดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้นของเรายิ่งใหญ่ที่สุดในใต้ล่า ใครกล้ามาสู้ด้วย มีคนอดไม่ได้ที่จะตะคอกว่าเซียวหยุน เจ้าหญิงโสเกินไปแล้ว แดนศักดิ์สิทธิ์หุ้นตุ้นของพวกเจ้าหลายปีมานี้ เคยมีกายาหุ้นตุ้นคนที่สองหรือเปล่า เจ้าอูจีก็หัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าฮ่าอัจฉริยะทุกคนล้วนหยิ่งโส ถ้าเจ้าติดตามข้าทันที ข้ากลับจะดูถูกเจ้า เจ้าเข้าไปในรังมังกรแท้จริงก่อนได้ รอให้ข้ากวาดล้างรังมังกรแท้จริง ค่อยตัดสินใจว่าจะติดตามข้าหรือไม่ ตัดสินใจอีกครั้งว่าจะติดตามฉันหรือไม่ แค่เจ้าก็คิดจะกวาดล้างรังมังกรแท้จริง ข้าใช้นิ้วเดียวก็กดเจ้าได้ เจ้าอูจีไม่ได้โกรธ กลับมีสีหน้าชื่นชม ดีเจ้ายิ่งหยิ่งโส ข้ายิ่งชอบ นี่แสดงว่าพรสวรรค์ของเจ้าสูงมาก สามารถเป็นแม่ทัพคนแรกของข้าได้อย่างแน่นอน เซียวหยุนถึงกับตะลึง คนนี้ออกจากบ้านไม่กินยาเหรอ ในตอนนี้ในหัวของเซียวหยุน ก็มีเสียงของระบบที่ไม่ได้ยินมานานดังขึ้น ภารกิจล่าสุด เอาชนะอัจฉริยกายาพิเศษ1คน รางวัลคือการต่อสู้3ครั้ง ฆ่าอัจฉริยกายาพิเศษ1คน รางวัลคือการต่อสู้10ครั้ง สยบอัจฉริยกายาพิเศษ1คน รางวัลคือการต่อสู้20ครั้ง เซียวหยุนมีความสุขมากเฮ้เฮ้ตอนนี้เหลือการต่อสู้เพียง84ครั้ง เขากำลังกังวลอยู่ ภารกิจใหม่ก็มาแล้ว สบายใจ เซียวหยุนคิดในใจว่าถ้าตนเองสยบเจ้าอูจี ไม่เพียงแต่จะได้รับการต่อสู้20ครั้ง ยังได้หน้าอีกด้วย อดไม่ได้ที่จะหัวเราะขึ้นมา เจ้าอูจีเห็นเซียวหยุนมีความสุขขนาดนั้น ก็หันกลับไปโบกมืออย่างมั่นใจ ในเมื่อเจ้าตกลงแล้ว งั้นเจ้าก็เข้าไปในรังมังกรแท้จริงก่อน ถ้าเจออันตรายอะไร ก็บอกชื่อข้าได้เลย พูดจบก็เหยียบอากาศจากไปอย่างพอใจ เซียวหยุนมองเงาของเจ้าอูจี โกรธจนกัดฟัน เขาสาบานว่าเมื่อเข้าไปในรังมังกรแท้จริงแล้ว จะต้องตีคนผู้นี้ให้คุกเข่าต่อหน้าเขา ให้เขาร้องให้เป็นผู้ติดตามของตนเอง ทั้งอวิเอ็นมีสีหน้าอยากรู้อยากเห็นแล้วกล่าวว่าศิษย์พี่เซียว เจ้าจะติดตามกายามหาปราชญ์โบราณคนนั้นจริงๆ เหรอ เซียวหยุนยิ้มแล้วกล่าวว่าติดตามเขา เป็นไปไม่ได้ข้าจะสยบเขา ให้เขาเป็นผู้ติดตามของข้า ทั้งอวิเอ็นก็ตกใจ สยบกายามหาปราชญ์โบราณ ถ้าคำพูดนี้แพร่ออกไป ทั้งโลกของผู้ฝึกตนก็จะเดือดดาล ทั้งอวิเอ็นก็คิดว่าเซียวหยุนเพ้อเจ้อไปหน่อย แต่เขาก็ยังให้กำลังใจเขาสู้ๆข้าเชื่อว่าศิษย์พี่เซียวต้องทำสำเร็จแน่นอน จากนั้นก็ชี้ไปที่ทางเข้าถ้ำศิษย์พี่ ข้าจะแนะนำให้เจ้ารู้จัก ผู้แข็งแกร่งที่เข้าร่วมรังเทพครั้งนี้ รังเทพเปิด ทั้งอวิเอ็นกับเซียวหยุนก็มาถึงทางเข้าหุบเขา